คะ จะไม่หาเจี๊ยบไปดูไปทีแล้วฟินไม่อินที่อย่างเขาหล่อน เขาเป็นมูกัน เต้า
อีก1 ถึง 3 วันรู้ผล
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นแฟนแซมมี่ค่ะกับมันเดี่ยวค่ะ
ใช่
มาเดี่ยวเลยอกหักค่ะมาเดี่ยวก็เลยโพสต์เว่นเวอร์ค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
รออีก
เลือกแม่แซมมี่ค่ะ
วันสองวันสามวัน
เสื้อผ้ากางเกงในแม่แซมมี่เห็นไห้เมิด
แต่พรุ่งนี้
เศร้า วันนี้นะครับอยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่นะครับ เค้กปกติเป็นคนมากินเค้กเด้ ถ้าไม่ใช่ของฟินแลนด์คาเฟ่ไม่กินนะนี่ลอดช่องอร่อยมาก ไม่หวานมาก
แต่ว่า พอถ่ายแล้ว
ขอบคุณครับพี่ตู่เรียกเสื้อแล้วบอสขอบคุณครับพี่ตู่ครับ สนใจสั่งเสื้อบอสโนตได้นะราคาถูกมากแต่เนื้อผ้าโคตรดี นี่ก็แบบเสื้อบอสโนตนั่นเนี่ย
ต้อง
ใส่แต่เสื้อมานิดนะ
ข้อ12ต้องแบบขีดค่าเลือด
นาแหล่พี่น้องช่วงนี้นอนไม่หลับ
แต่เมื่อกี้ที่ถ่าย
คือน้ำบักน้อยๆนั่น
ไม่ได้
สั่งเสื้อหน่อยนะ
ทำได้
เสื้อสวยจริง บอสโนตเป็นคนเห็นอย่างเห็นบอกกำไรพี่น้อง ไปเป็นคนบอกครับ
ส่ง
หรือคนบอยแบบว่า ขายยังไม่ได้อยากมั่งอยากมีแบบนั้น ขายเอามั่นเอามวลให้เด็กหน่อยมีแนวเห็ด กำไรตัวละร้อยอย่าปาก
บอส
ผู้ใดนี่คิดถึงนี่ว่า
ดีมากบอสบอก
ไปซื้อเองบอกบอสนะครับผม อะไรเท่าไหร่ครับราคาเท่าไหร่ครับ390ครับมีทั้งเสื้อกีฬาแล้วก็เสื้อใส่ได้อันนี้เสื้อ oversize เสื้อ free size นะเห็นไหมเนี่ย เนื้อผ้าดีมาก
แต่
ถ้าเนื้อผ้าดีไหม
pattern ก็ดีนะครับ
อ๋อ pattern ดีอยู่แล้วจ้ะ
แต่ชอบตรงเนี้ย
ใช่ pattern ดีอยู่แล้วเขาสั่งตัดเองนะบอสนด ข่อยเป็นคนเห็นอย่างเขาไม่ลวกๆพี่น้อง ไม่ทำอะไรที่มันลวกๆนะ บอสขึ้นหนาแหล่มันก็สิแหล่ตัวเบิ้งได้เปียงฝนตกฟ้าห้องอยู่ไหนมันน่ะ เบิ้งขึ้นมาว่าสันเสียวยังมะขาวหนู ฝนตกฟ้าห้องเหลี่ยมยุบป้าป้ายุสิเนี่ยเอายังมะขาวลูกมันก็สีกันสีเขียวธรรมดานั่นตัวหนาคน ก็เห็นใครหำอยู่บอกเวลาใครหำมันหดมันก็สีแหล่สีดำขันมันย่านมันก็สีเหลืองสีหยัง ใช่ครับ จริงๆพี่ตู่ วันนี้วันเกิดซอหันนะครับยายหันนะครับบอสก็ไม่มีอะไรอวยพรให้ยายหันแต่ที่จริงกับวันนี้บอสตั้งใจเลี้ยงข้าวยายหันแล้วก็มีของเล็กๆน้อยๆให้ยายหันนะแต่ยายหันไม่อยู่นะครับก็เลยไม่เป็นไรให้ยายหันกลับมาก่อนเนาะ พี่พัชรีสวัสดีครับอะไรนี่พี่ทัศน์ทูคัลเลอร์นี่ สวัสดีครับเป็นเพื่อนกับฟินคือเกาเป็นเพื่อนแบบ feel แฟน นั่นเป็นยังไงสู่เพื่อนแบบ feel แฟน กูคืออยากมีแต่เพื่อนแบบ feel แฟน มูเจ้าก็ว่าโอ้มาล้ำจำใจไปตัวก็ยังบอกว่าผู้ใหญ่บ้านเรา กับแม่แซมมี่เขาเป็นการ ผู้ใหญ่บ้านแซมมี่มาเดี่ยวเขาเป็นการตื่นขึ้นมาแม่แซมมี่ก็เห็นเมิดผู้ใหญ่บ้าน มีอารมณ์แม่แซมมี่เห็นเมิด รักสามเศร้าก็คือแม่แซมมี่มาเดี่ยวแล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลือกแซมมี่ จบบอ ทานเค้กครับหมดแล้ว เค้กแซ่บแซ่บ เหมือนบอสโนตกับคุณหมอ อันนั้นเขาไม่ได้ feel แฟนเลยนะเขา feel เจ้ากรรมนายเวร feel เจ้ากรรมนายเวรค่ะ เพื่อนแบบ feel เจ้ากรรมนายเวรค่ะไม่ใช่เพื่อนแบบ feel แฟนค่ะ อย่ามาหาอัน ยายแบมแบมมาตีตัดคลิปเขาเอาอันตัดคลิปเขาอันตัดคลิปเขาลงรูปเขาไปเอาเหรียญเอาหยางแล้วกัน อันมาปั้นกระแสว่าตีแบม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 พักก่อนลูก แซมมี่คือตัวจริงค่ะ แมนยู พี่วนาลีอีหลีอีหลีโอ้ยโอ้ยตัวจริงมันกับบ่แหล่ดอกรออยู่จากอีหลี พี่วนาลีนี่คนที่ผมก็เห็นบอลนวดตัวจริงกับมาก็จังสี่ล่ะ พี่กบเคโรสวัสดีครับแล้วเอิญพี่กบอีหยังนี่ล่ะร้อยดาวดีดีพี่อันนี้ พี่กบ อ่านว่าอย่างน้อมันนี่ อ้นมึงไม่ทำงานเลยบอกอ้นอภิสิทธิ์ อ้นอภิสิทธิ์ไม่ทำงานเหรอลูก ไม่ได้แกงน้อง ไม่ได้แกงน้องก็บอกเลยว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะรักสามเสามีแซมมี่ก็มาเดียวแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะเลือกแซมมี่ เข้าใจบอ เลือกแซมมี่ค่ะ มาเดี่ยวเลยเสียใจค่ะก็เลยโพสต์ดราม่าไงคะ พี่หมุดบอกกับป้านนท์นั่นแหละ พี่หมุดก็ได้ยินพี่ภูผาพูดนั่นแหละ ใส่เสื้อแบรนด์มานิดนะเสื้อสวยผ้าดีมากนะ คอยว่าเมนเสือบาลองเชียกานึกว่าบาลองเชียก้านะเนื้อผ้านะ พวกเราอย่างนั้นบอกลิงกัง ไม่ใจว่าได้ดอกจริงหรือหลอกเดี๋ยวก็รู้ถามคอยนี่ สวัสดีค่ะบิลไปสารคามไหมบิลจิตเราไปอุดหนุนอันร้าน มาลองเดอร์ไหม มาลองเดอร์พนาพอจากตั้งซื้อคือภาษาฝรั่งเศสไหมบอยสิริใช่ไหม มาลองเดอร์ มาลองเดอร์ ถ้าอีกพนะถ้าอย่าง หน้าฉันขาวเปะอยู่แล้ววุ่นวายอุ้ยขอบคุณพี่กบครับเห็นบ่ อยากได้กับหัวจักสั่งอยากอย่างนี้บิวไม่มาถามมาขอจะฟรีมึงมาขอฟรีติ เจอแน่กูเจอมึงแน่มือนี้มึงเจอบอ บิวจิตนะพี่น้องดังอยู่สองเพลงห้องออคาโตอยู่ทั้งฟ้าพุ่น ห้องมวนอยู่สองเพลงถ้าห้องเพลงอื่นนี่คือเสียงไรเสียงหลงเสียงผิดขี้มาเลยเด้อนี่คือบิวจิตเด้อพี่น้องเด้อ ไปเชียงใหม่ฉันจะไปนอนหอพักเธอนะ เธอเปิดหอพักที่เชียงใหม่เหรอ ละอองดาวมาอีกแล้วปลาทูหอมบริสิแตกดอก เจ้าสิไปจากม่วงบอด ไปบ่ล่ะไปอุดหนุนเขาจะข้าวบ่ล่ะ โอ้บ่ไปดอกเพราะสิเมา มืออื่นพรุ่งนี้ต้องไปอยู่แล้วครับคุณบิวจิตครับ เปิดครีมกันแดดไม่ได้นะครับเดี๋ยวขายดี เจ้าสิมาอันซื้อครีมกันแดดข่อยจังไดในเมื่อเขาบอกว่าข่อยนานแหล่อยู่พอไงเดี๋ยวไม่ใช่ละอองดาวให้กูซื้อซะแม่ใหญ่ละอองดาวชื่อแมวนะครับเป็นครูกศนนะครับอยู่ปางกู่นะครับ บอกว่าจะส่งปลาหมึกไอ้มันส่งปลาหอมมาให้กูตั้งแต่กูไปบริจาคตอนนั้นเกิดสงครามชายแดนหอดสุมุนีกูยังไม่ได้ซิแตกอยู่ เอาทียูกูไปว่าแม่นอันเอาไปเฮ็ดอันแนวว่าดีเด้อทียูฉันเด้อ กูสวนมาส่งดาวฉันเลยละอองดาว ปาดพี่น้องว่าที่ส่งอันปลาทูหอมไม่ข่อยกินตั้งแต่มือข่อยไปบริจาคของยุปางกูมือแต่เขาอันเกิดสงครามกันหอดสุมือนี่ ปลาทูหอมมันเป็นแนวอื่นหรอติ เฮ้อกูถามนะยาย เจ้าส่งมาจากไส ส่งมาจากอินโดนีเซียติ กูจังไดว่าข่อยฟังเนี่ย กูถ่าซิแตกอยู่เด้อ จริงๆเสื้อสวยนึกว่าจีวองชี่เรื่องจริงเห็นไหมนึกว่าแบรนด์เนมใช่ไหม เห็นไหมบอกแล้วยิ่งสะพายกับหลุยนะ
บอสคะบอสได้ภาพหรือยัง
ภาพอะไรครับ
ยังไม่ถึงเหรอคะ
ภาพอะไร
ภาพรูปภูเขากับ สายพานที่ส่งไป
ยัง
เอ้า
เออได้แล้ว ของขวัญวันเกิดเหรอเออได้แล้ว thank you นึกว่าภาพนี้อย่างโอเคได้แล้วนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนึกว่าแบรนด์เนมนะดูแพงนะ ดูแพงนะ อย่ามาถ่วงผู้นั้นผู้นี้มานาแลนะเจ้าของก็ไม่ได้ขาวปานไหนดอก เฮ้ยกลัวแม่นอันบักไข่ผำ นาเจ้าของคือไข่ผำนั่นแหมคืออันเท่าอยู่ในหนองน้ำนั่นแหม ไปตกปลาอยู่อีหลีพี่น้องมีรองดาวบอกว่าปลา บอดโอ้ยไม่เยี่ยมแมวกูสวนบ้านไหนว่าพอผัวเป็นตำรวจว่าความเป็นคู่กศนกศน ไว้ของเป็นคุณนายตำรวจกูสวน น่านเห็นบ่มัทฉะอร่อยมากที่นี่ ใช่อร่อยเพราะส้มนี่แหละลูก สวัสดีทุกคนนะครับ มูเจ้าจะไปหาเสือเย็บแบมแบมไหนเด้อ นั่งก็ไปหาเอานั่นเอานี่มาปั่นกับแสงมูเจ้าไปกดไลค์ไปเบิ้งนั่งเครื่องสั่นล่ะ สมมติปั่นอีหยังมาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิมากันกับเป็นน้องเบสผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชอบกับแซมมี่ค่ะ แซมมี่มาเดี่ยวนี่คือนางสนมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะตอนนี้ เกิดเหตุการณ์แย่งชิงพระราชาอยู่ค่ะ แซมมี่เป็นคนคว้าหัวใจแม่ใหญ่บ้านพ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะมาเดี่ยวอกหักมาเดี่ยวก็เลยโพสต์ตัดพ้อดราม่าน้อยใจค่ะ ตื่นขึ้นมาพยาบาลฟินแลนด์สิกึ่งดึงกังดังแซมมี่เห็นเหมิด แซมมี่เห็นเหมิดแซมมี่เห็นเหมิด ไม่สังเกตหรือไปไหนมาไหนนี่ไปไหนมาไหนนี่แซมมี่ไปกับพ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์ตลอดเขาเป็นแฟนกันเขาเปิดตัวว่าใดเขาเป็นดารา เขาเป็นแฟนกันเขาเปิดตัวไม่ได้เขาเป็นดารา พี่แบมแล้วก็ส่งโบนัสให้บอสกินกาแฟอยู่เราบอกให้ส่งเลยเดี๋ยวนี้ เราบอกให้ส่งให้ข่อยเลยพี่น้อง ข่อยสิแฉแล้วเนี่ยย้อนเราบ่ส่งให้ข่อยนี่ล่ะ บิวไปจะข้าวว่าบิว มึงไป ถ้าตอนนี้มึงว่างกูจะไปหามึงที่บ้านเลยเท่ากับไปกินว่ายะขวดเท่ากับมา ไปบ่นี่ไปบ่นี่บิวเร็วเร็วเร็วบิวจีนมึงสิไปมึงไปหามึงตอนนี้เลยนี่ไปอุดหนุนแอนอดีกับบอยสิริชัยนี่มือแรกนี่ ไปบอ แซมมี่ลุกค่ะ แซมมี่ชายแท้ค่ะ พวกเจ้าว่าสังเกต เนี่ยพวกเจ้าถือเย้แบมแบมปั้นประสาท แซมมี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะไปไหนมาไหนด้วยกัน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะให้เกียรติแม่แซมมี่มากในฐานะเมียหลวง มาเดี่ยวมาที่หลัง มาเดี่ยวกับหวังให้เอาเรื่องจริงมาเดี่ยวก็หวังให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เห็นอกเห็นใจชอบมาเดี่ยวขึ้นเป็นนางพระมเหสีสุดท้ายแล้วความรักมั่นคงระหว่างแม่แซมมี่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มาเดี่ยวก็เลยเป็นคนพ่ายแพ้ออกไปมาเดี่ยวเลยโพสต์ดราม่าเดี๋ยวไปเห็นติ มาเดี่ยวโพสต์ดราม่านั่น เรื่องนี้แหละ สิแม่บิ๊กเบสนี่หยังคะไม่ไงท้องระดาพักก่อนแม่ บิ๊กแซมมี่ค่ะ เอ้ย ฝนตกจังสิหยาบดีอยู่ตัว ฝนตกอากาศแบบนี้หยาบดีอยู่ตัวแคบหมูพญายหนุ่ม อย่างว่าตัวเปิดออกเครื่องหืนทั้งหยาบ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิไปบวชน้ำพระอาลงกฎผลนักเสือมุสาวาทาอีหยัง เอ้ย มุเจ้าสิจักหยังมุเจ้าอันอยู่สนามจอโทรศัพท์หลังบ้านน่ะ หลังบ้านเขากินกันทวนทานทวนทานสมี่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาเป็นกัน สิมาบิ๊กเบสอย่างคะ กินในเด้อปลาน่ะนะ ยาที่แตกได้หย่าหลาย นี่ซื้อไปสิแตกแนวหยำหยำมันเหม็นเหืนนี่นี่อากาศยังสีนี่เปิดออกทิ้งไว้จัก2 ชั่วโมงหยาบดีอยู่ตัวนี่แคบหมูพะยหนุ่มนี่ อุ้ยศูนย์ อยากกินกาแฟอยากกินมึงก็มาซื้อซิแตก มึงพิมพ์มึงเสียซิแตกอยู่น่ะเด้อบอกขวัญ กาแฟเนี่ยผมจะกินแน่มึงกินแต่โอเลี้ยง มึงกินแต่กาแฟซองคอฟฟี่เมทนั่น เคยกินยุติ โย่